ต้มปลาแสนอร่อยของเรา พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า เกลือใส่ลงไปค่ะ เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่เกลือนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูต้มยำปลาน้ำใสนะคะ เราจะใช้ปลานิลค่ะวันนี้ และนี่ค่ะวัตถุดิบของเรานะคะ น้ำกำลังเดือดแล้วค่ะ ก็ใส่ข้าวนอไปนะคะหนึ่งก้อนค่ะ ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็เอานี่ใส่ลงไปเลยค่ะ ที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็หอมแดงแล้วก็มะเขือเทศนะคะ น้ำเดือดแล้ว เราก็เอาเนื้อปลานะคะ ที่เราล้างไว้แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ให้เดือดค่ะ ปลาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็มาปรุงใส่น้ำปลาด้วยนะคะ นิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่พริกนะคะ ใส่พริกจินดาแดงค่ะ ใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ทานเผ็ดไม่ได้ค่ะ เอาใส่ให้แค่ว่าเออได้มีรสชาติเผ็ดนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเป็นกรดไหลย้อนนะคะ หมอไม่ให้ทานเผ็ดนะคะ ช่วงนี้ทานได้แต่ของจืดๆค่ะ แต่วันนี้อยากกินต้มปลาก็เลยทำทานค่ะ แล้วก็มาตักน้ำมะขามนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำมะขาม แล้วก็เราลองมาชิมดูนะคะ ว่าอร่อยหรือยัง ออกเปรี้ยวๆนิดหน่อยเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ใบกะเพรานะคะ ใบกะเพราค่ะ นี่ค่ะ ที่เราเด็ดไว้ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ ต้มปลาของเรา ก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้หอมใบกะเพรามากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมะนาวด้วยนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวจะได้ไม่ต้องขมนะคะ ใส่มะนาวตอนที่เราปิดแก๊สแล้วนะคะ มะนาวเราใส่แค่หนึ่งลูกนะคะ เราใส่น้ำมะขามไปแล้วค่ะเมื่อกี้ค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ ต้มปลานะคะ ผักบางอย่างคนเป็นกรดไหลย้อนเขาก็ไม่ให้กินนะคะ ช่วงนี้ต้องหลีกเลี่ยงมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว น่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันค่ะ ทุกคน ต้มยำน้ำใสปลานิลนะคะ หอมใบกะเพรามากๆเลยค่ะ ต้มปลาของเราก็เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน แล้วก็ไก่กระเทียมให้เด็กๆนะคะ นี่ค่ะ เด็กไม่อยากออกกล้องด้วยก็ทานคนเดียวค่ะ เดี๋ยวตักให้เด็กๆก่อน อันนี้ค่ะเฟีย ของน้องเฟียอยู่นี่นะคะ กินข้าวค่ะ ทานข้าวนะคะ
ค่ะ
นี่ของพี่เกสซี่ค่ะ เด็กไม่ค่อยชอบทานปลานะคะ บ้านนี้ นี่นะคะ ก็ทานคนเดียวก็อร่อยได้ ปลาชิ้นโตๆเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะ ปลานิล ต้มยำน้ำใสไม่เผ็ดนะคะ ช่วงนี้กินอะไรเผ็ดๆไม่ได้ เหมือนเด็กมากเลยค่ะ ก็เป็นกรดไหลย้อนหมอไม่ให้ทานของเผ็ดค่ะ กินได้แต่จืดๆ แต่อยากกินต้มยำเลย ใส่พริกแค่เม็ดสองเม็ดค่ะ แต่ก็อร่อยดีค่ะ เด็กๆทานข้าวด้วยนะคะ มาค่ะ นี่ของน้องเฟียค่ะ มาก็กินคนเดียวก็อร่อยนะคะ เด็กไม่ อยากออกกล้องวันนี้ อร่อยมากเลยค่ะ น้องเฟีย
อือฮึ
กินปลาไหมคะน้องเฟียต้มยำปลาค่ะ
ไม่เอา
เห็นทุกทีน้องเฟียชอบกิน
ไม่เอาไม่ชอบเลย
วันนี้หาไม่ได้ใส่ยอดมะขามกับขมิ้นเพราะหาทำแบบต้มยำน้ำใสค่ะ ก็อร่อยดีนะ ทานปลาเยอะๆค่ะ ดีต่อสุขภาพนะคะ รู้เปล่า
รู้ค่ะ
อร่อยดี เจ๊ข้ากินข้าวด้วยนะจ๊ะ จะได้กินยากันค่ะ ไม่สบายปวดท้องกันหมดเลยเรา มาก็กินคนเดียวต้มปลา นี่ค่ะ ปกติเราจะไปทำแกงอย่างอื่นที่มันเผ็ดๆ แกงเหลือง แกงกะทิ วันนี้เลยต้องกินแบบนี้ เป็นโรคกระเพาะ เป็นกรดไหลย้อน ต้องเลือกทานอาหารนะคะ ไม่นั้นปวดท้องแย่เลยค่ะ แผลเรา มันมีแผลในกระเพาะค่ะ จะกินอะไรจะทานอะไรก็ต้องระมัดระวังให้มากเลยค่ะช่วงนี้ พยายามไม่กินของแสลงค่ะ ก็ต้องทานข้าวให้เป็นเวลาด้วยนะคะ ทานแค่พอดีนะคะ ไม่ทานเยอะจนเกินไป ก็ทำให้ปวดท้องด้วยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ มื้อนี้ ต้มยำฝีมือตัวเองยังไม่หมดเลยนะคะ ทานไปแค่ชิ้นเดียว เพราะเด็กๆก็ไม่ได้ทานด้วยค่ะ เช้านี้ก็อิ่มแล้ว ก็บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันคลิปหน้าอีกนะจ๊ะทุกคน ต้มยำปลา แสนอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ค่ะ